งานวิจัยเผย เจ็ด พฤติกรรมที่ทำให้คนเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ ประสบความสำเร็จในชีวิต จากการศึกษาของมหาวิทยาลัย Scranton ในสหรัฐอเมริกา พบว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ตั้งเป้าหมายปีใหม่ไม่สามารถทำสำเร็จตามที่ตั้งใจ และจะมีเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สามารถบรรลุเป้าหมายได้อย่างแท้จริง คำถามก็คืออะไรที่ทำให้คนกลุ่มเล็กๆนี้แตกต่าง ผลการวิจัยได้สรุปออกมาเป็น เจ็ด พฤติกรรมสำคัญที่ช่วยผลักดันความสำเร็จของคนในกลุ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ นี้ เพื่อให้คุณสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ไปดูกันว่า เจ็ด พฤติกรรมเหล่านี้มีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง เริ่มต้นด้วยปลายทางในใจ เมื่อคุณกำหนดเป้าหมาย ควรเขียนรายละเอียดอย่างเจาะจงว่าคุณต้องการบรรลุอะไร และวางแผนขั้นตอนเล็กๆ ที่จะช่วยคุณไปถึงเป้าหมายนั้น ยกตัวอย่างเช่น หากคุณตั้งเป้าหมายว่าอยากมีสุขภาพที่ดี อย่าเพียงแค่เขียนว่าฉันอยากสุขภาพดี แต่ควรกำหนดวิธีการ เช่น ใน สาม เดือนนี้ ฉันจะออกกำลังกายจำนวน สี่ ครั้งต่อสัปดาห์ และลดน้ำตาลในอาหาร การแบ่งเป้าหมายใหญ่ให้เป็นเป้าหมายย่อย และกำหนดเวลาที่แน่นอน จะช่วยเพิ่มความชัดเจนและแรงจูงใจ การมีปลายทางในใจจะช่วยให้คุณมองเห็นภาพใหญ่ เข้าใจเส้นทางที่ต้องเดิน และเตรียมตัวสำหรับอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นพื้นฐานสำคัญของการบรรลุเป้าหมายอย่างยั่งยืน ข้อที่สอง ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนและท้าทาย การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและท้าทายเป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จในชีวิต เป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณมีทิศทางและโฟกัสในสิ่งที่ต้องทำ ขณะที่เป้าหมายที่ท้าทายช่วยกระตุ้นแรงจูงใจและผลักดันให้คุณพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ อย่างไรก็ตาม เป้าหมายที่ดีต้องสามารถวัดผลได้ และอยู่ในขอบเขตที่คุณสามารถทำได้จริง ตัวอย่างเช่น แทนที่จะตั้งเป้าหมายว่าฉันอยากสุขภาพดี ซึ่งเป็นเป้าหมายที่คลุมเครือ คุณอาจเขียนว่าฉันจะลดน้ำหนัก ห้า กิโลกรัม ใน สาม เดือน ด้วยวิธีออกกำลังกายสัปดาห์ละ สี่ วัน และลดอาหารที่มีน้ำตาล เป็นต้น การกำหนดเป้าหมายในลักษณะนี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพชัดเจนและสามารถวางแผนปฏิบัติได้ง่ายขึ้น เป้าหมายที่ท้าทายยังช่วยให้คุณก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เช่น การฝึกวิ่งมาราธอนครั้งแรก หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม ความสำเร็จในเป้าหมายเหล่านี้ไม่เพียงสร้างความภาคภูมิใจ แต่ยังเป็นแรงผลักดันให้คุณตั้งเป้าหมายใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมในอนาคต ข้อที่สาม รู้ตัวเมื่อกำลังผัดวันประกันพรุ่ง การผัดวันประกันพรุ่งเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ขัดขวางความสำเร็จ หลายคนมักเลื่อนงานออกไปเพราะรู้สึกว่างานยากเกินไปหรือไม่น่าสนใจ ซึ่งนำไปสู่ความล่าช้าและความเครียด การรู้ตัวเมื่อคุณเริ่มผัดวันประกันพรุ่ง เป็นขั้นตอนแรกในการจัดการปัญหานี้ วิธีที่ช่วยให้หลุดพ้นคือการสร้างลำดับความสำคัญ โดยเขียนรายการงานที่ต้องทำ และจัดลำดับความสำคัญตามเงื่อนไขความสำคัญเร่งด่วน และกำหนดเส้นตายที่ชัดเจน นอกจากนี้การแบ่งงานใหญ่ออกเป็นงานเล็กๆ จะช่วยให้คุณเริ่มต้นได้ง่ายขึ้น อีกหนึ่งวิธีคือการตั้งเวลาทำงานสั้นๆ เช่น สี่สิบห้า นาที หรือ หกสิบ นาที เพื่อเพิ่มโฟกัสและลดความรู้สึกหนักใจ การยอมรับว่าคุณกำลังผัดวันประกันพรุ่ง และลงมือแก้ไขทันที จะช่วยให้คุณบริหารเวลาได้ดีขึ้น และเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นทุกวัน ข้อที่ สี่ ใช้กฎ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด การทำงานต่อเนื่องเป็นเวลานานอาจทำให้สมองล้าและลดประสิทธิภาพการทำงานของคุณ กฎ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด ที่ศึกษาและนำเสนอโดยบริษัทเดทไทม์คือแนวทางที่ช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยทำงานต่อเนื่อง ห้าสิบสอง นาที จากนั้นพัก สิบเจ็ด นาที กฎนี้ได้รับการทดสอบในองค์กรแล้วพบว่าการทำงานแบบเป็นช่วงสั้นๆ ช่วยเพิ่มสมาธิและผลลัพธ์ได้ดีกว่าการทำงานนานโดยไม่หยุดพัก ระหว่าง ห้าสิบสอง นาทีของการทำงาน ควรมุ่งเน้นกับงานสำคัญเพียงหนึ่งอย่าง หลีกเลี่ยงการรบกวน เช่น การเช็คโทรศัพท์หรือการตอบอีเมล ในช่วงพัก สิบเจ็ด นาที คุณสามารถใช้เวลาเดินยืดเส้นยืดสายดื่มน้ำ หรือทำกิจกรรมที่ช่วยคลายสมอง เช่น ฟังเพลงเบาๆ หรือพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน แนวคิดนี้คล้ายกับการฝึกกีฬาแบบ Interval Training ที่ให้ร่างกายได้พักฟื้นก่อนเริ่มเซตถัดไป การทำงานแบบกฎ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด จะช่วยให้คุณคงพลังงานและความคิดสร้างสรรค์ตลอดวัน ทำให้งานสำเร็จได้เร็วและมีคุณภาพมากขึ้น การพักที่เหมาะสมไม่ใช่การเสียเวลา แต่คือการลงทุนในประสิทธิภาพของคุณเอง ข้อที่ ห้า หลีกเลี่ยงการทำหลายอย่างพร้อมกัน การทำหลายอย่างพร้อมกันอาจดูเหมือนช่วยประหยัดเวลา แต่แท้จริงแล้วกลับลดประสิทธิภาพและคุณภาพของงาน งานวิจัยชี้ว่าการแบ่งสมาธิระหว่างหลายกิจกรรมทำให้เกิดความล่าช้าและข้อผิดพลาดมากขึ้น สมองของเราถูกออกแบบให้โฟกัสทีละอย่าง เพื่อความแม่นยำและผลลัพธ์ที่ดีที่สุด วิธีที่มีประสิทธิภาพคือการจัดลำดับความสำคัญ และทำงานทีละขั้นตอนจนสำเร็จก่อนที่คุณจะไปจับงานชิ้นใหม่ การจดรายการงานที่ต้องทำหรือ To Do List และวางแผนเวลาให้เหมาะสมจะช่วยให้คุณโฟกัสกับสิ่งสำคัญและลดความวุ่นวาย ดังนั้นการหลีกเลี่ยงการ multitasking ไม่เพียงเพิ่มคุณภาพของงาน แต่ยังช่วยลดความเครียดและเพิ่มความพึงพอใจในการทำงานในระยะยาว ข้อที่ หก สร้างหรือเข้าร่วม community ของคนที่มีความสนใจคล้ายกัน การอยู่ใน community ของคนที่มีเป้าหมายหรือความสนใจคล้ายกัน ช่วยเพิ่มโอกาสความสำเร็จของคุณอย่างมาก เพราะคุณจะได้รับการสนับสนุน แรงบันดาลใจ และคำแนะนำที่มีค่า การแลกเปลี่ยนประสบการณ์และแนวคิดกับคนที่มีความมุ่งมั่นคล้ายกันช่วยกระตุ้นให้คุณก้าวหน้าและไม่ยอมแพ้ โดยสมัยนี้ คุณสามารถเริ่มต้นด้วยการเข้าร่วมกลุ่มออนไลน์ เช่น ฟอรัม หรือโซเชียลมีเดีย หรือแม้กระทั่งการสร้างกลุ่มย่อยในชุมชนของคุณเอง การมีเครือข่ายที่เข้าใจและสนับสนุนเป้าหมายของคุณจะช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยวและเพิ่มแรงผลักดัน และข้อที่ เจ็ด นั่งสมาธิสม่ำเสมอ การนั่งสมาธิเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเพิ่มสมาธิ ลดความเครียด และเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ การฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอช่วยให้จิตใจสงบมีสติ และสามารถจัดการกับเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตัวอย่างเช่น สตีฟ จ็อบส์ ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Apple ใช้การนั่งสมาธิเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของเขาเพื่อเพิ่มพลังความคิดและสร้างนวัตกรรม นอกจากนี้ โอปราห์ วินฟรี พิธีกรชื่อดังยังกล่าวว่าการนั่งสมาธิช่วยให้เธอมีสมาธิและจัดการงานได้อย่างสมดุล คุณสามารถเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการนั่งสมาธิ ห้าถึงสิบ นาทีทุกวัน เช่น ฝึกหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ หรือใช้แอปพลิเคชันช่วยนำนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิไม่เพียงช่วยเพิ่มพลังในจิตใจ แต่ยังเป็นก้าวแรกสู่ความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต และทั้งหมดนี้คือ เจ็ด พฤติกรรมที่ทำให้คนเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ ประสบความสำเร็จในชีวิต ซึ่งเราหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากคุณชอบวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกดติดตามช่อง Rethink คิดเปลี่ยนชีวิตเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ